สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวบัน channel อีกคือเก่านะพี่น้อง มื้อนี้บ่าวบันสิพาพี่น้องมาเบิ่งแบ้พี่น้อง มื้อนี้ แบ้ได้ลูกใหม่พี่น้อง ได้เมื่อคืนนี้ นี่พี่น้องลูกมัน ได้ลูกเมื่อคืนนี่พี่น้อง ได้โตหนึ่งเนาะ สิพาพี่น้องมาเบิ่งแบ้น้อยมื้อนี้ แบ้น้อยหาก็ได้ใหม่ๆ นี่พี่น้อง อันนี้ก็แม่มันนี่ นี่พี่น้องลูกมัน
เป็นตาแพง เป็นตาแพง เป็นตาแพงแฮงขนาดพี่น้อง หันหน้ามา หันหน้ามา เข้ากล้องจักบาดหนึ่งดู เป็นตาแพงแฮงขนาด โตน้อยๆ หาก็ได้เมื่อคืนนี้ แต่ว่ามันเยื่องท้องพี่น้องเอ้ย แบ้น้อยนี่มันเยื่องท้อง บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดแนวใดเนาะ มันจั่งสิเซาเยื่องท้อง ถ้าว่าพี่น้องท่านใดเนาะ มีวิธีฮักษาแบ้เยื่องท้องนี่ก็แนะนำมาได้เด้อพี่น้อง แบ้น้อยข้อยนี่มันเยื่องท้องเนาะ ขี้อันแหลวๆ ขี้เป็นน้ำ แบ้กำลังเป็นตาแพงเลย หาก็ได้เมื่อคืนนี้ หันหน้ามาเข้ากล้องแหน่จักบาดหนึ่งมา เข้ากล้อง เข้ากล้อง แบ้ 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 เข้ากล้องแหน่มา ยืน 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 โชว์สเต็ปนะ เออ มันยืน โอ้ เบิ่งก้นมันนะพี่น้อง ขี้แหลวๆ ขออนุญาตเด้อ ถ้าว่าพี่น้องท่านใดเนาะ มีวิธีฮักษาแบ้เยื่องท้องเนาะ ก็แนะนำมาได้เด้อพี่น้อง
แบ้หาก็ได้เมื่อคืนนี้เนาะ
แบ้ แบ้ หันหน้ามา หันหน้ามา โชว์สเต็ปแหน่
เป็นตาแพงแฮงขนาดโตน้อยๆ
เพิ่นได้บ่ โอ้ เป็นตาแพงแฮงขนาดบ่ แบ้ แบ้ แบ้น้อย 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 เอาหันหน้ามาเบิ่งดู แบ้น้อยเยื่องท้อง ถ้าว่าพี่น้องเนาะ มีวิธีฮักษาแบ้เยื่องท้องก็แนะนำมาเด้อพี่น้อง ແບ້ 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 ເອົາໃບໄມ້ມາໃຫ້ມັนกินพี่น้อง ใบหมากมี่ เอาใบหมากมี่มาให้มันกิน ใบหมากมี่แล้วก็ผักกระโดก เอามาให้แบ้กิน แบ้น้อยเฮา ฟังเสียงมันฮ้อง
เสียดายแต่มันเยื่องท้องพี่น้องเอ้ย หากะได้เมื่อคืนนี้ก็เยื่องท้องเลย ทรงสิรอดอยู่บ่เด้เนาะ